วัดโชติการามหรือว่าวัดแม่คำบ้านใหม่นะครับก็ขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นนะครับ พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ภายในวัดเนี่ยกำลังออก เดินรับบาตรนะครับกับคณะศรัทธานะครับสวัสดีครับคุณจันทร์ ก็โอ้โหน้องๆอาสาสมัครครับก็มาช่วยกันแต่เช้าเลยนะฮะ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะฮะ ก็ คนก็ยังมาไม่เยอะนะครับเนื่องจากว่าบางท่านอาจไม่ทราบด้วยว่าตักบาตรตอนหกโมงนะฮะ อยู่ฝั่งอยู่ฝั่งตรงนี้รอเลยครับ
อยู่ฝั่งนี้รอครับเดินรอได้เลยครับอยู่ฝั่งนู้นรอเลยครับรอเลยครับ
ข้างหน้าว่างครับข้างหน้าโบสถ์ว่างนะครับหน้าโบสถ์ ข้างหน้าโบสถ์ว่างกันนะครับ
ถอดรองเท้าด้วยนะครับ ถอดรองเท้าด้วย งดปัจจัยครับ
ปัจจัยนะครับงดปัจจัยนะครับ
อย่านำปัจจัยมาถวายนะครับ ปัจจัยให้ถวายใส่ตู้ของวัดเลยนะครับ ใครจะนำเงินมาใส่นะครับเดี๋ยวให้ ใส่กับตู้ในวัดเลยนะครับ ก็มีประชาชนอยู่ ประมาณเกือบร้อยคนนะฮะ ผู้ชมจะเห็นถึงความงดงามนะครับของสถาปัตยกรรมนะครับของพระธาตุวัดแห่งนี้นะฮะ นี่คือบรรยากาศสดๆยามเช้าครับ
คนดูเช้าเยอะเหมือนกัน
อืม คนตื่นเช้าเยอะ สักครู่นี้พี่นันนะลูกศิษย์ก็บอกว่าโอ้คนดูตอนเช้าเยอะนะฮะก็คนตื่นเช้าเยอะมากฮะ เดี๋ยวผมให้ชมบรรยากาศนี่จะมีว่าโอ้โห น้องๆหนูๆนะครับก็มารอใส่บาตรกันครับแหมเป็นภาพที่งดงามจริงๆนะฮะ นั่งเลยครับแม่นั่งเลย แม่มาจากไหนครับสวัสดีครับ
บ้านเนี่ยจ้ะ บ้านบ้านใหม่เนี่ย
บ้านไหนฮะ บ้านใหม่เนี่ยเนาะมามานานยังครับเนี่ย
ฮะ
มารอนานยัง
กำลังมาเดือนนี้
กำลังมาแล้วเอาอะไรมาใส่บาตรเนี่ยวันนี้
ฮะ
เอาอะไรมาใส่บาตรครับ
เอา แคบหมูกับข้าวข้าวเหนียว
โอ้โห
แต่มันไม่มีน้ำพริก
โอ้ครับมาหลวงตาชอบเลยนะข้าวเหนียวเนี่ยฮะ
เออ
ก็ ฮะ บรรยากาศสดๆครับท่านผู้ชมครับ แม่พระธาตุนี่ สวยสดงดงามจริงนะฮะวันนี้ บรรยากาศยามเช้านะฮะพระอาทิตย์นี่กำลังจะขึ้นนะครับแล้วก็ โอ้โหประดับ ไฟนะครับส่องสว่างมานี่นะฮะสวยพอสมควรนะฮะ ก็วัดเนี่ยอยู่ห่างจากถนนประมาณห้าร้อยเมตรนะฮะ ก็ใครมีโอกาสเข้ามาเที่ยวก็เชิญนะฮะมากราบไหว้ขอพรนะฮะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด พอละพอละพอละ ก็ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมนะครับผ่าน เฟซบุ๊กไลฟ์ของทั่วไทยนิวนะฮะ แล้วก็ อีกหลายๆเพจนะครับที่ นำลิงก์สัญญาณไปออกอากาศอยู่ในขณะนี้นะฮะ และนี่คือบรรยากาศนะครับสดๆนะครับในการออก รับบาตรนะครับ ขวางพี่ขวางไม่ไม่ได้ ก็ ปัจจัยไม่ใส่นะครับใครอย่านำปัจจัยมาถวายนะครับ นำปัจจัยมาใส่ในตู้ของวัดเลยครับ พอละพี่พอละ หลวงตาท่านก็ เดินเข้าในภายในเข้าโบสถ์นะครับหรือว่าภายในวิหารแล้วนะครับ